สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ซี เอ็ม จี Weekly นะคะ วันนี้พบกับดิฉันมณีนาฏอ่อนพนาค่ะ
ผมซุยเหมิงครับ
ผมเลเดอร์ซินครับ
ค่ะ CMG Thai Weekly สัปดาห์นี้นะคะ พิเศษกันหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสพูดคุยกับทางผู้สื่อข่าว ภาคภาษาไทย สองท่านนะคะ ก็คือคุณเลยและคุณชุยนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปร่วมในโครงการ
ครับ
China ASEAN Media Partnership Forum ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีความน่าสนใจอย่างมากทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดคุยกันนะคะ วันนี้พูดคุยถึงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงกันหน่อยค่ะทั้งสองท่าน
ครับ
อืมครับ
ค่ะก็คือเทศกาล
ตวนอูครับ
ต้วนอู่ครับ
โอ้นะคะ แน่นอนค่ะเราเตรียมนี่เลยค่ะบ๊ะจ่างนะคะ
อ๋อ
ที่ถือว่าเป็น
ครับ
ซึ่ง
ขนมประจำเทศกาลนี้แล้วนะคะ
ครับ ซึ่งภาษาแมนดารินเรียกว่าจุ้งจื่อ
จุ้งจืดนะคะ
ครับ
ในทางภาคใต้ของจีนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีไส้หวานนะครับ แล้วก็ไส้เนื้อหมูด้วยแต่ทางภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรสชาติหวานจะมากกว่า
อืม ค่ะ อืม
อย่างปักกิ่งก็คือใส่ถั่วแดง ถั่วเขียว
ค่ะ
พุทราพุทราจีนครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีครับ
แล้วยิ่งในช่วงนี้ถ้าเราเดินไปห้างที่ไหนหรือว่าไปที่ร้านค้าแห่งไหนเนี่ย ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เลยมีการวางขายแล้วแหละบ๊ะจ่าง
บ๊ะจ่างหลายรสหลายชนิด
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เน้นที่บรรจุภัณฑ์การออกแบบด้วย
ค่ะ อืม อยากให้คุณเหลยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเทศกาลตวนอู่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับ
จริงๆเป็นเทศกาลเก่าแก่ แล้วก็สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยจ้านกัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็คือมีนักกวีคนหนึ่งชื่อว่าชูหยวนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนที่จงรักภักดีต่อรัฐของเขาก็คือรัฐฉู่นะฮะในสมัยนั้น
อืม
แต่หลังจากนั้นนะครับก็คือพระองค์ของเขาก็คือไม่เชื่อถือเขา
อืม
เขา ถูกคนอื่นใส่ร้ายด้วยก็เลย
ค่ะ
จมน้ำตาย แล้วก็กระโดดน้ำตายเสียชีวิตไปแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วคนรุ่นหลังก็คือเพื่อจะอนุรักษ์ความเป็นจงรักภักดี แล้วก็
ค่ะ
ของ ชูหยวนเองก็คือใส่บ๊ะจ่างไปลงแม่น้ำเพื่อให้ปลากินจะได้ไม่กินเขา
ค่ะ อ๋อ
อืมอืม
นะครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาว่าขนมบ๊ะจ่างก็เป็นขนมประจำเทศกาลตวนอู่ด้วยนะคะที่มีขึ้นในช่วงวันที่ห้าเดือนห้าตามปฏิทินจันทรคติของจีนด้วย
ครับ ครับครับ ครับ
ครับผม
ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
สอง
มิถุนา
มิถุนา
ครับ
โอ้นะคะ ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่านอกเหนือจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจด้วย ก็คือการแข่งเรือด้วยค่ะคุณชุยค่ะ
เอ่อแข่งเรือมังกรครับ
ค่ะ
ซึ่งการแข่งเรือมังกรเนี่ยอาจจะ พบได้น้อยที่ภาคเหนือจีนแต่ว่ามีความคึกคักในภาคใต้ของจีนเพราะว่าในภาคใต้ของจีนเนี่ยมีแม่น้ำใหญ่หลายสายแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะเห็นมีทีมเรือมังกรหลายทีมมาแข่งกันแต่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เน้นว่านะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็พอดีอยู่หน้าฝนของภาคใต้ของจีนโดยเฉพาะกวางตุ้งกับกวางสีเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มักจะมีฝนตกหนักเพราะฉะนั้นเวลาแข่งเรือมังกรเนี่ยผมเสนอนะก็ต้องดูพยากรณ์อากาศไว้ก่อนถ้าหากมีฝนตกหนักก็ต้อง
อืม อืม ค่ะ
ระระมัดระวังครับ
ค่ะเพื่อการเฉลิมฉลองที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่ของจีนเลยค่ะก็จัดเทศกาลการแข่งเรือมังกรด้วยนะคะอย่างที่หลายมณฑลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่มณฑลอันฮุยทางตะวันออกของจีนนะคะก็มีพิธีปล่อยเรือที่เมืองถงเฉินชาวบ้านในท้องถิ่นค่ะก็ได้ช่วยกันนะคะนำเรือมังกรยาวสามสิบเมตรค่ะก็ประดับไปด้วยริบบิ้นนะคะที่สวยงามเลยนะคะลงไปที่ทะเลสาบเพื่อทำการร่วมแข่งขันในช่วงเทศกาลด้วยนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะทั้งสองท่านค่ะ
ครับครับ
ครับ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะส่วนที่เมืองฉางจื้อมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีนค่ะเขามีช่างฝีมือผู้หญิงนะคะก็กำลังง่วนอยู่กับการเย็บซองสมุนไพรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของเทศกาลนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับเป็นประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่น
อืม อืมค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะแขวนนะคะไว้ตามบ้านหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะไล่แมลงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะแล้วก็หวังให้ชีวิตมีความสุขในช่วงเทศกาลตามความเชื่อด้วยนะคะนอกจากนะคะจะมีการ
ครับ
ทำบ๊ะจ่างนะคะแล้วก็ทำสมุนไพรแล้วค่ะก็ยังมีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเชิดมังกรสิงโตแล้วก็การแข่งขันเรือมังกรด้วยนะคะอย่างที่มณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีนค่ะในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็มีการแข่งทีมเรือมังกรสิบหกทีมค่ะแข่งกันพายพร้อมเพรียงกันตามจังหวะเสียงกลองส่วนที่มณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของเรือมังกรค่ะอย่างเช่นที่เมืองถงเหรินนะคะก็มีการประดับประดาเรือมังกรด้วยฝีมืออันประณีตสวยงามกันอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีที่ที่เมืองเหลียนเจียงทางตะวันออกของมณฑลฝูเจี้ยนนะคะก็มีการเปิดตัวเรือมังกรที่สวยงามในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็พากันไปแข่งที่ทะเลอีกด้วยนะคะอันนี้
อืม อ่าครับ
ครับ
แบบว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะบ้านเกิดคุณเหลยเลยนะคะที่เมืองหนานหนิง
ครับผม
<laughs> นะคะที่เมืองหนานหนิงเขตกวางซีค่ะก็มีการแข่ง China ASEAN International Canoe Open Tournament แล้วก็
อันนี้คือเชิญทีมชาติเลยนะครับของประเทศอาเซียนมาเข้าร่วมด้วยในแต่ละปี
ค่ะ โอ้ค่ะ อืมนะคะแบบคึกคักทีเดียวนะคะแล้วก็มีแข่งหนานหนิง Dragon Boat Open Tournament ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ปีนี้ก็จัดขึ้นตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันด้วยนะคะก็อย่างที่คุณเลยบอกเลยค่ะว่านอกจากจะมีทีมจากทั่วกวางซีแล้วเนี่ยก็เชิญทีมจากอาเซียนเนี่ยนะคะมาเข้าร่วมด้วยนอกจากนี้ค่ะก็มีทั้งอเมริกาอินเดียศรีลังกาแล้วก็ไนจีเรีย
อืม โอ้
อลังการจริงๆ
ให้ความสนใจนะคะแล้วก็มาร่วมแข่งขันเรือที่หนานหนิงกันด้วยนะคะซึ่งเขาบอกว่ามีนักกีฬาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคนทีเดียวนะคะ
นะครับ น่าติดตามจริงๆ
อลังการมากบ้านเกิดคุณเลยนะคะ
ภูมิใจด้วย
ภูมิใจด้วยนะคะยังอยู่ที่เขตกวางซีค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวทั้งสองท่านเองนะคะก็ได้มีโอกาสไปร่วมในโครงการ China ASEAN Media Partnership Forum ด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับวงการสื่อมวลชนทั้งจีนและก็ในอาเซียนอีกด้วยนะคะ
ครับ
ต้องถามคุณช่วยหน่อยนะคะว่าสำหรับโครงการนี้โปรเจกต์นี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ อืม เอ่อคือโครงการเนี่ยฟอรัมหุ้นส่วนอาเซียนจัดโดย China Media Group แล้วก็ทางการเขตปกครองตนเองชนเผ่าช่วงกวางซี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเริ่ม เอ่อเริ่มกิจการนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้เป็นครั้งที่สาม
อืม ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่านะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอ่องานสองปีก่อนนะครับเอ่องานปีที่แล้วกับงานสองปีก่อนเนี่ยไม่ได้เชิญผู้สื่อข่าวอาเซียนมาประเทศจีนแต่ว่าคราวนี้ได้แล้วก็ได้เชิญผู้สื่อข่าว
ค่ะ อืม
แปดประเทศจากอาเซียน
ครับ
ซึ่งของไทยเนี่ยมีผู้สื่อข่าวสี่คนมีคุณอติศักดิ์ครับเป็นที่ปรึกษา บริษัท Nation Group แล้วก็คุณคุณชิป
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ผู้ดำเนินการของ Nation ที วีแล้วก็คุณประประวินามัยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นผู้ประกาศผู้ประกาศข่าว
เพื่อกระข่าว
ช่อง
ช่องช่องสาม
จากช่องสาม
สามค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคุณยุทธิยุงครับผู้
จาก manager ค่ะ
ผู้สื่อข่าวจากผู้จัดการนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ ซึ่งประเด็นของ วัตถุประสงค์ของกิจการของปีนี้นะครับก็คือ สร้างประชาคมจีนอาเซียนเนี่ยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วก็เชิญผู้สื่อข่าวจากอาเซียนเนี่ย
อืม ค่ะ
มองความทันสมัยแบบจีนครับ
เป็นระดับ senior ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวงการสื่อของแต่ละชาติในอาเซียนอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคุณเหลยล่ะคะ ต้องถามคุณเหลยในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน <laughs> เป็นบ้านเกิดเลย ทำไมต้องไปจัดที่หนานหนิงหรือว่าไปจัดที่เขตกวางซีด้วยคะ
ก็อย่างที่น้องฉุยเมื่อกี้บอกนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือร่วมจัด กับเทศบาลของเขตกวางซีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสาเหตุสาเหตุหนึ่ง แล้วก็อีกสาเหตุที่สองก็คือกวางซีมีการติดต่อกับประเทศอาเซียนมาตั้งยาวนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ตามความทรงจำของผมนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็ได้ตั้งเป็นเมืองพี่เมืองน้องระหว่างเมืองหนานหนิงกับเมืองขอนแก่นนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ของศตวรรษที่แล้ว แล้วปัจจุบันนะครับกวางซีเป็นจุดสำคัญของการเชื่อมโยงระหว่าง ประเทศอาเซียนต่างๆกับประเทศจีนด้วย เพราะว่ากวางซียังมีชายแดนที่ติดกับเวียดนาม
อืม ค่ะ
อืม
มีทางทะเลสามารถไปสู่ประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศอาเซียนและก็ไปถึงที่ไกลๆทั่วโลกด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุที่สอง สาเหตุที่สามก็คือ กวางซีนี่กำลังพัฒนาเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ระหว่างทางบกและก็ทางทะเลด้วยอันนี้คือกลยุทธ์ของเทศบาลท้องถิ่น
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ผู้สื่อข่าวของประเทศอาเซียนรวมทั้งไทยด้วย
ค่ะ
มาดูว่ากวางซีเด่นยังไงโดดโดดเด่นยังไงนะครับ แล้วก็มีความทันสมัยแบบจีน
ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงรูปธรรมนะฮะ
ครับครับ
ที่เป็นผลงานจริงๆของการพัฒนาของกวางซีในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
อืมนะคะ เห็นภาพชัดเจนเลยที่คุณเหลยแล้วก็คุณชุยได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยก็พาผู้สื่อข่าวนะคะ ทั้งจีนแล้วก็อาเซียนเองเนี่ยไปทำกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็ไปดูแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ของจีนด้วยนะคะ
ครับผม
อย่างที่คุณเหลยบอกก็คือเป็นจุดเชื่อมโยงกับทางเส้นทางของอาเซียน ไปกันที่อ่าวเป่ยปู้กันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับคราวนี้นะครับทีมข่าวของทั้งจีนและไทยแล้วก็ประเทศอาเซียนได้เดินทางไปถึงเมืองชิงโจวด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมืองชิงโจวนี่ตอนนี้พัฒนาเป็นท่าเรืออัตโนมัติไปแล้ว แล้วท่าเรือที่เราไปเรียกว่าท่าเรือขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์อัตโนมัติของเมืองชิงโจวผู้สื่อข่าวจากประเทศไทยก็ได้ชื่นชมระบบอัตโนมัตินะครับของท่าเรือนี้ตอนนี้ตามการวางแผนนะครับท่าเรือนี้ก็จะขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ได้ประมาณสองล้านตู้ต่อปีเลย
ค่ะ
คือ
อืม
ทั่วทั้ง ท่าเรือใช้พนักงานแค่สองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ค่ะอืม
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการทันสมัยของการจัด ระบบโลจิสติกทั้งทางบกและก็ทางทะเลมันเชื่อมกันได้เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า ทางท่าเรือเขายังจัด เส้นทางขนส่งทางรถไฟไปถึงที่ท่าเรือด้วยนะครับหลังจากสินค้าของประเทศอาเซียนต่างๆเข้ามาถึงกวางสีแล้วนะครับเขาก็สามารถขนส่งไปทางเหนือของจีนได้ไปถึงเสฉวนและก็ฉงชิ่งนะครับจากนั้นก็ไปถึงยุโรปไปเลย
อืมค่ะ
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ครับทางรถไฟครับ
อืมค่ะที่บอกว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยคือเขาใช้ระบบอัจฉริยะยังไงบ้างคะคุณหมอคะเท่าที่เราไปดูค่ะ
ระบบอัจฉริยะคืออย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือใช้ระบบ
ค่ะ
เอ ไอ Control นะฮะ
อืมอืม
อ๋อค่ะอืม
แล้วก็สองก็คือใช้ เครื่องยนต์หรือว่าหุ่นยนต์อัจฉริยะ
อืม
หรือว่ารถอัจฉริยะ
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องใช้คนไปกำชับว่านะครับจะเอาตู้ไหนตู้ไหนเพราะว่าแต่ละลูกตู้พอลงมาก็จะจดจำด้วยระบบว่ามันเข้าระบบยังไงแล้วก็ให้
อ๋อค่ะ
รถอันนั้นก็ขนไปถึงที่เลยครับ
ครับ
อืมถึงว่าค่ะ
คือในท่าเรือเนี่ยเราไม่ได้เห็นมีพนักงาน
ไม่มีเลย
กี่ ครับ
อ๋อ
อืม
ใช้คนน้อยมากๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่
นอกเหนือจากที่จะไปที่ท่าเรือแล้วนะคะก็ยังไปดูโรงงาน
ครับ
นะคะผลิตวัตถุดิบแปรรูปเป็นอาหารขึ้นชื่อของท้องถิ่นด้วย
เออครับ
เห็นทั้งสองท่านในแอบไปชิมบะหมี่ด้วย
เออชิมแล้วชิมแล้วครับ
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยค่ะคุณชุยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ชิมแล้วครับ
ซึ่งภาษาจีนเรียกว่าหลัวซื่อเฟินถ้าแปลเป็นไทยก็คือบะหมี่หอย
อืม ค่ะ
หอยผง
ขม
อืมค่ะ
ครับซึ่งผมคิดว่าคุณชิปเนี่ยสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ค่ะทำไมคะ
ครับ
เขาก็ ซึ่งอยู่หน้าโรงงานผลิตนะครับเขาก็จับมือผมแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำรายการร่วมกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะคือเมื่อปีที่แล้วนะ อุตสาหกรรมครบวงจรนะครับของ
ค่ะ
บะหมี่หอยขมเนี่ย
ค่ะ
สร้างรายได้ถึง หกหมื่น ล้านหยวน
อ๋อค่ะ
ครับ
เป็นตลาดในประเทศไหมคะหรือว่าแบบส่งออกไปนอกด้วย
ซึ่งมีทั้งประเทศแล้วก็ส่งออกไปยัง ยี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คุณชิปก็เขาก็บอกว่านะเขาก็เอาข้อมูลจากจีน ที่เกี่ยวกับลัวซื่อเฟินเนี่ยมาเผยแพร่ใน
ค่ะ ค่ะ
Nation ที วี จนได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
อืม ค่ะทำไมถึงเรียกบะหมี่หอยขมอันนี้อยากรู้
คือ ลัวซื่อเนี่ยก็คือหอยขม
<laughs> ค่ะ
เอ่อเฟินก็คือก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเวลากินเนี่ยอาจจะคุณชิปก็ สงสัยเนี่ยทำไมขาหอยขมไม่เจอ
อออยู่ไหนสิคะ
แต่ความจริงอยู่ในซุป
อ๋อ เป็นซุปหอย
ครับผม
เอา
ขม
ใช่
รสชาติของหอยขมเนี่ย
ค่ะ ก็คือเหมือนกินบะหมี่กับน้ำซุปหอยขมนั่นเองใช่ไหมคะเส้นเป็นยังไงบ้างคะเท่าที่แบบ
ครับ ครับ
เส้นก็จะ เป็นเส้นเล็กนะฮะคล้ายๆกับ
เออ
ค่ะ
เส้นเล็กของไทยนะครับ
อ๋อ
เป็นรูปกลมๆครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ ใช่
ค่ะ
เมื่อเทียบกับอดีตก็คืออดีตก็จะทำสดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราไปที่โรงงาน number one นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
ครับ
ใช่
หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าโหลป้าหวัง
รูปปลาวาฬครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าคนจีนก็คือสมัยนี้ชอบทำอะไรที่เป็นสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันก็ส่งไปเมืองไทยขายไปด้วยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วส่วนรสชาติแล้วก็วัตถุดิบต้องอธิบายนิดนึงมันจะพิเศษยังไงนะครับ
ค่ะยังไงคะ ค่ะพิเศษโดดเด่นยังไงบ้างคะ
<laughs> นอกจากเส้นเล็กนะครับ
ครับ
ก็ยังมีหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองอัน
อ๋
นะฮะ
นี้เนี่ย
อค่ะ
มีกลิ่นพิเศษนะครับ
ครับ
ครับ บางคนคิดว่ามันเหม็นแต่ว่าบางคนคิดว่ามันหอม
อืมกลิ่นหน่อไม้ไหม ค่ะ
ใช่
อ่าครับ
อ๋อลักษณะจะคล้ายกับหน่อไม้ดองที่แบบเราเอามาทำเป็นกับข้าวที่เมืองไทยนี่แหละมัน
ครับ ครับครับ
ใช่
ก็แล้วแต่คนชอบ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องใส่
ใช่ ยัง
ถั่วฟักยาว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ถั่วฝักยาว
ยังจะ
มีต้อง
ค่ะ
มีมี
ใส่เห็ดหูหนู
ฟองเต้าหู้เห็ดหูหนู
อืมค่ะ
อือ
แล้วก็
แล้วก็ถั่วลิสงทอด
ถั่วลิสงทอดครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็มีไข่นกกระทาครับ
อืม วัตถุดิบเยอะจริงๆนะคะ
เยอะ
นี่สองท่านซื้อมาฝากดิฉันด้วยไหมคะเนี่ย
ซื้อมาแล้ว
อุ้ยหล่อ
ครับ
<laughs> แซวเล่นนะขอบคุณมากค่ะนอกเหนือจากไปดูอุตสาหกรรมอาหารแล้วเห็นบอกว่าพากันไปดูอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่ด้วยค่ะคุณชุยคะ
แน่ๆครับ ครับ อ๋อครับ ก็ไปบริษัทเรียกว่าอู่หลิง
ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่านะบริษัทแห่งนี้เนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนทั้งสามฝ่าย
ค่ะ
ซึ่งมี เอส เอ ไอ ซี
ค่ะ
ของเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
มี จี เอ็ม ของสหรัฐแล้วก็อู่หลิงของกวางซีท้องถิ่นนะครับ
สหรัฐ
อืมค่ะอืม
อืม แล้วก็คุณ ประวินมัยนะครับก็สนใจกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่านะ รถยนต์อู่หลิงรถยนต์พลังงานใหม่ของจีนนะครับมีจุดเด่นทั้งการออกแบบ แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็นวัตกรรมครับ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับการนวัตกรรมแล้วก็การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งทำให้ พัฒนาจากต้นแบบจนเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ
นะฮะจาก
อืม
ครับ
Made in China
ครับ
ไปถึง China Creative
ครับ
โอ้นะคะก็คือค่ะ
แล้วก็เขาก็ชื่นชมว่านะราคารถยนต์พลังงานใหม่ของจีนไม่แพง
อืม
มีสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ
ค่ะอืมแล้วเท่าที่คุณสุยไปดูนี่ประทับใจเทคโนโลยีรถยนต์อะไรบ้างคะ
เอ่อความจริงนะรถยนต์ก็ต้องยอมว่ายอมรับว่ารถยนต์ยี่ห้อวูหลิงเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ ขนาดไม่ค่อยใหญ่
ค่ะ
หรือว่าเรียกว่ามินี่นะฮะ
แต่ว่า อืม นะมีนี่แต่ว่า
อืมค่ะ
ผมก็เดินเข้าข้างในนะครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็คิดว่าก็กว้างพอสมควรครับ
อืมค่ะ
ไม่น่าเชื่อนั่งได้สี่คน
อืม
ฮะ
นะฮะในรถ
ครับ ใช่
อ๋อ
คันจิ๋วนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วข้างหน้าคอนโซลก็คือจะมีอุปกรณ์ control ที่เป็นแบบ high technology มาก
ครับครับประมาณหนึ่ง
ไม่
เท่าไหร่
แสนหยวน
ก็
หนึ่งแสน
อืม
พอ
หยวนฮะ
อืม
นะครับ
หนึ่งแสนหยวน
ห้าแสนบาทนะ
ครับ
ห้าแสนบาทประมาณ
ครับ ครับ
อืมไม่
นี้อืม
อืม
แพง
ใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะพลังงาน
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า
ใช่
โอ้น่าสนใจมาก
ราคา ไฟตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ครับ
อ๋อค่ะอืมราคาแบบด้วย
ที่เหลียวโจวเนี่ยก็มีที่ชาร์จกระจายอยู่ทั่วไปครับ
อันนี้ต้อง
อืม
อืม
พูดถึงเสาไฟนิดหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่าเสาชาร์จไฟเนี่ยที่ทั่วเมืองเหลียวโจวก็คือรัฐบาลอุดหนุนด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ทางบริษัทของอู่หลิงเนี่ยเขาก็อุดหนุนส่วนหนึ่ง
ค่ะอืม
อันนี้คือความร่วมมือ
ใช่
ระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่จะส่งเสริม
เอกชน
ครับ
การสร้างรถยนต์พลังงานใหม่เพื่อจะปกป้องหรือว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
นอกเหนือจาก part เทคโนโลยีแล้วก็พากันไปดูในเรื่องของแหล่งอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
ครับครับ
ชื่อว่าเขตอนุรักษ์จินหลิงของ
ใช่
ค่ะ
ครับ
เมืองไปไห่นะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆเมืองไปไห่เป็นเมืองที่คล้ายๆกับพัทยาก็คือเมืองติดทะเลนะครับ
อืมครับ
อืม
แล้วที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือแหล่ง ท่องเที่ยวที่เป็นระดับโลกหรือว่าไปไห่หยินทาน
อืม อืม
ก็เป็นชายหาดที่เป็นทรายสีเขียวนะครับแต่ใกล้ๆบริเวณนั้นยังมีป่าชายเลนนะครับ
อืม
หรือว่า หงชู่หลิงในภาษาจีนกลาง
อืมครับ
ค่ะ
ที่ตรงนั้นยังมีเขตอนุรักษ์แมงดาจีน
ครับ
นะครับแล้วบรรดาผู้สื่อข่าว อาเซียนรวมทั้งผู้สื่อข่าวไทยด้วยก็สนใจเรื่องแมงดาทะเลจีนเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแมงดาทะเลจีนยังทำเป็นยาได้
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วในเขตอนุรักษ์ก็คือต้องปล่อยนะครับตัวน้อยของแมงดาจีน
อืม
แล้วตามสถิตินะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเพราะฉะนั้นปัจจุบัน
อืม
อืม
ครับแมงดา ทะเลจีนก็ยังต้องเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับโตขึ้นประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ปีแล้วค่อยปล่อยสู่ทะเลก็เหมือนเลี้ยงหมีเพนด้า
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็คือเลี้ยงให้อ้วนๆก่อนนะฮะก่อนที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติ
ค่ะ อืมก็คือสร้างสมดุลในภาวะระบบนิเวศในท้องถิ่นด้วยอันนี้
ครับ
ใช่
เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากนะคะคุณชุย
ไม่ว่าป่าชายเลนเอ่อหรือว่าเอ่อตรงนั้นเนี่ยมีปลาชนิดหนึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่บนสันดอนนะ
ค่ะ
อือฮึ
ครับเอ่อ ก็สะท้อนให้เห็นว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ระบบนิเวศนะครับก็
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นประโยคที่ว่านะเอ่อภูเขาเงินภูเขาทองเขาเขียวน้ำใสก็คือภูเขาเงินภูเขาทองครับ
ครับ
เขาก็จีนก็ปฏิบัติแนวคิด
อืม ค่ะ
ข้อนี้ครับ
ของเส้นทางของการพัฒนาด้วยนะคะ
ครับ
และถ้าพูดถึงจีนแน่นอนว่าเราจะนึกถึงนโยบายที่สำคัญก็คือนโยบายเส้นทางสายไหมด้วย
ครับ
เห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็พากันไปล่องเรือตามแม่น้ำตามเส้นทางสายไหมอีกด้วยนะคะ
จริงๆแล้วคือทริปนี้จะบอ
ค่ะ
เออ
กว่าอากาศ
เออ
<laughs> เป็นไงคะ
ไม่ไม่ไม่ค่อย
อืม
อืม
อำนวยเท่าไหร่ก็คือไม่ได้ไปสู่ทะเลเลยแต่ว่าได้ได้ไปล่องเรือที่แม่น้ำหลิวเจียงของเอ่อเมืองหลิวโจว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นเขตชั้นในนะฮะไม่
อืม
ครับ
ได้ติดกับทะเล
เอ่อแล้วก็การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มสอง
ค่ะ
นะครับ
สองเส้นทางซึ่งคุณอติศักดิ์เนี่ยไปกุ้ยหลินแล้วก็
อืม
เมืองกุ้ยหลิน
อืม
ล่องเรือแม่น้ำหลีเจียงอ่ะอันนี้ก็สวยนะ
อ๋อ ค่ะอืมไป
ครับ
เขาบอกว่าคือตอนเช้าเช้าออกไปวิ่ง
อ๋
อ่าครับ
นะฮะ
อ
จ็อกกิ้งนิดนึงได้สัมผัสถึงความ
ค่ะ
เป็นสีเขียวของหรือว่า
ค่ะ
Green City นะฮะของกุ้ยหลิงอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อการออกแบบของเมืองก็สะอาดสะอาดนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ริมถนนไม่มีขยะเลยเพราะว่าเขาเป็นเอ่อเมืองแหล่งท่องเที่ยวระดับ
อืม
ครับ
ชาตินะฮะ ห้า เอ เลยนะครับตอนนี้นะครับจนถึงปัจจุบันภาพวิวธรรมชาติของเมืองกุ้ยหลิงยังติดอยู่ที่
อืม
ยี่สิบหยวน
อ๋อ
เงินตรา
ครับ
ค่ะ
ของจีนด้วย
ครับครับ
ถ้าพูดถึงเส้นทางสายไหมจริงๆอาจจะนึกถึงแบบเส้นทางการเดินทางในสมัยแบบอดีตการมา แต่ถ้าจะเอาเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจนในปัจจุบันเนี่ยเส้นทางสายไหมมีแบบไหนที่เราเห็นเป็นรูปธรรมบ้างแล้วคะ
ในทริปนี้เราได้ไปถึงท่าเรือไปถึง
ค่ะ
อืม
โรงงาน
อืม
แล้วก็ไปถึงป่าชายเลน
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือพิพิธภัณฑ์ราชวงศ์ฮั่นของ
ครับ
อำเภอเหอผู่
ค่ะ
ครับ
ทำไมต้องเอ่ยถึงพิพิธภัณฑ์นี้ก็เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับคนไทยอาจจะไม่ค่อยทราบว่า จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมในราชวงศ์ฮั่นนะฮะ
อืม
มาจากเมืองไหนของประเทศจีน
อืม
จริงๆก็มาจากอำเภอเหอผู่คำว่าเหอผู่ในภาษาจีนกลางนี้ก็หมายความว่าที่
อืม
แหล่ง มีทะเล และก็แม่น้ำชนกันนะฮะ
ค่ะอืม
อันนี้ก็แสดงว่า อำเภอเหอผู่เป็นท่าเรือธรรมชาติ
ครับ
ที่สามารถขนส่งสินค้าจากจีนไปถึงประเทศอาเซียนและก็ยุโรปและก็จนถึงเปอร์เซียได้ด้วย
อืม
แล้วก็สินค้าของเมืองเหอปู่เนี่ยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือไข่มุกนะ
อ๋อ
ไข่มุก
ครับ
ค่ะอืม
นะฮะ ก็คือซาวซีในภาษาไทยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ จากที่เราไปร่วมโปรเจกต์นี้ไปร่วมโครงการนี้เนี่ยมองว่าในอนาคตเองเนี่ยจะเห็นความร่วมมือระหว่างสื่อจีสื่อจีนกับสื่ออาเซียนเนี่ยที่เป็นรูปธรรมอย่างไรคะ
ครับ อ่าครับ ก็อย่างเช่นคุณชิปเขาเสนอแนะในงานสัมมนาโต๊ะกลมนะครับซึ่งวันสุดท้ายครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าสำหรับจีนไทยเนี่ยมีประโยคที่ว่าจีนไทยใช่อุ่นไกลพี่น้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอาเซียนเนี่ยอาเซียนกับจีนเนี่ยก็เป็น คู่ค้าเอ่อคู่หุ้นส่วนเนี่ยคู่ค้าใหญ่ที่สุดซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับจีนกับอาเซียนเนี่ยก็กล่าวได้ว่าจีนกับอาเซียนเนี่ยใช่อุ่นไกลครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่านะเอ่ออย่างเช่นงานของปีนี้ซึ่งเรียกว่า ฟอรัมหุ้นส่วนอาเซียนเนี่ยผมว่าหุ้นส่วนเนี่ยไม่เพียงแต่ระหว่างอยู่ระหว่าง สื่อมวลชน ก็อยู่ระหว่างผู้สื่อข่าว ด้วยนะครับ
อืม
อย่างเช่น ผมกับคุณชิปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ ก็เจอกันแค่ผ่านหน้าจอเฉยๆแต่ว่าไม่ได้พบกันจริงแ
ค่ะ
ครับ
ต่ว่าคราวนี้ก็เจอกันได้แล้ว
อืม
แล้วก็ทำรายการหลายตอนผมคิดว่าซึ่งทำให้รายการนี้มีเนื้อหามีสาระมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่านะ กิจกรรมแบบนี้ก็ต้อง ในอนาคตนะครับก็ต้องจัดทุกปี จัดให้มากขึ้นดีกว่าครับ
ค่ะคุณเลยล่ะคะ
จริงๆแล้วคือนอกจากเขตกวางซีนะครับเป็นบ้านเกิดของผมแล้วยังเป็นที่ผมเรียนภาษาไทยด้วย
ค่ะ
ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาผมต้องขอบคุณเขตนี้เพราะว่านอกจากมีงาน เอ็กซ์โป หรือว่างานแสดงสินค้าจีนอาเซียนที่จัดขึ้นทุกปีแล้วนะครับยังมีการแลกเปลี่ยนระหว่างกวางสีกับประเทศอาเซียน บ่อยครั้งมากอย่างปัจจุบันมี หก ประเทศได้ตั้งกงสุลที่เมืองหนานหนิงแล้วนะครับแล้วในอนาคตนะครับหวังว่าไม่ว่าจะเป็นวงการสื่อหรือว่าวงการต่างๆ จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็ดีเป็นเพื่อนพี่น้องก็ดีนะครับของเขตกวางสีให้มากขึ้นนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมอนาคตอาจจะรถไฟ
ค่ะ
ด้วยนะครับจะสามารถเชื่อมไปถึงประเทศต่างๆในอาเซียนด้วย
อืมอืม
ชัดเจนนะคะถึงความร่วมมือของโปรเจกต์นี้ค่ะที่นอกเหนือจะเป็นความร่วมมือระหว่างผู้สื่อข่าวระหว่างจีนและภูมิภาคอาเซียนแล้วแต่ว่าในอนาคตเองเนี่ยก็จะนำไปสู่การร่วมมือที่ขยายใหญ่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างจีนและภูมิภาคอาเซียนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราค่ะและทั้งหมดนี้คือ
อ่าครับ
CMG Thai Weekly นะคะติดตามรายการของเราได้ค่ะผ่านทาง Facebook China Face นะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ